สวัสดีค่ะ พี่มิ้นท์รัชนิญญานะคะ ผู้สื่อสารธรรมะดีๆนะคะ จากเสด็จพ่อเพชรภัทรเทวา ท่านเทวดากายเพชรหรือองค์ท่านท้าวสมุทรเทวาเทวีนะคะ เวลาเราทำบุญนะคะ เราก็อยากให้บุญส่งผลกับเราทันทีนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นของบังคับบัญชาไม่ได้นะคะ แต่เหตุหนึ่งเหตุปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้บุญส่งผลกับเราเร็วขึ้นนั่นนะคะ นั่นก็คือการที่ทำบุญแล้วไม่หวังผลตอบแทน แล้วก็เป็นการทำบุญที่ปุบปับนะคะ อยู่ดีๆนึกอยากเห็นปุ๊บอยากทำปั๊บแล้วก็ทำเลยนะคะ ไม่เอ้ยฉันมีตังค์น้อยเอ้ยฉันเดี๋ยวทำไปแล้วจะเอาที่ไหนกลับบ้านหรืออะไร ไม่ได้คิดหน้าคิดหลังไม่ได้คิดอะไรเลยนะคะ คิดแค่ณตรงนั้นว่าอยากจะทำบุญนะคะ จิตใจตรงนั้นมันบริสุทธิ์มากนะคะ จะทำน้อยทำมากก็ได้ แต่ว่าคือณตอนนั้นคือมันไม่ได้เกี่ยงอะนะคะ ว่ามันจะเป็นมากจะแบงค์พันจะอะไร ถ้าสมมุติว่าตอนนั้นแบงค์ร้อยไม่มีแบงค์20ไม่มีแต่มันมีแบงค์พันแต่ใจมันพลันอะใจมันแบบว่าฉับพลันอะนะคะทำไปเลย1,000อย่างเงี้ยนะคะ โดยไม่ได้คิดหน้าเอาจะกลับบ้านยังไงจะอะไรคือแบบว่ามันแต่ว่าไม่ได้แปลว่าไม่คิด แต่ว่าไม่ได้แปลว่าการคิดไม่ถูกนะคะ แต่กำลังพูดถึงวินาทีณขณะนั้นที่มันไม่ได้คิดนั่นแหละมันจะมีอานิสงส์มาก แต่ว่าทีนี้คือนั่นสิเราจะทำยังไง อาจจะต้องโทรให้คน <laughs> มารับกลับบ้านอะไรประมาณนี้ แต่ว่าณตอนนั้นคือจิตที่มันบันดาลปีติสุขในการที่จะทำบุญน่ะนะคะ มันบังเกิดขึ้นณตอนนั้นแล้วไม่ได้คิดอะไรทำไม่ได้คิดอะไรนอกจากการทำบุญให้มันสำเร็จนะคะเนี่ยแหละจิตอย่างนี้แหละค่ะที่จะทำบุญแล้วได้อานิสงส์ฉับพลันทันตานะคะ ก็จึงขอฝากธรรมะคำสอนดีๆของเสด็จพ่อเพชรไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะคะ ใครชอบธรรมะแบบนี้ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ช่อง YouTube พญาเพชรภัทรนาคราชเพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วพี่มินด้วยนะคะ แล้วก็ขอเชิญชวนนะคะมาร่วมบุญบูชาอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วของเสด็จพ่อองค์เพชรนะคะ พลังงานของท่านจะช่วยเหลือเราทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ ส่วนค่าครูปัจจัยจะกลายเป็นทรัพย์ของท่าน และเหล่าคณะสัมมาเทวดาท่านจะได้มีทรัพย์ในเมืองมนุษย์ในการสร้างทานบารมีเป็นของท่านเองนะคะ ไม่จำกัดไว้แต่การอนุโมทนาบุญของมนุษย์เท่านั้น แล้วก็เวลาที่เทวดาทำบุญเนี่ย บุญสำเร็จบังเกิดเป็นบุญญาฤทธิ์กับเทวดาทันทีนะคะ ท่านจะได้มีอานุภาพมากขึ้นแล้วก็เหตุปัจจัยกลับมาช่วยเหลือผู้บูชาทันทีค่ะ ก็จึงขอฝากไว้ด้วยนะคะ บูชาได้ที่เพจอัญมณีเพชรเกล็ดแก้วนะคะ ขอฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ